ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2567 กราบสวัสดี FC ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับ สำหรับเช้านี้ก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยง ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ปกติก็จะส่งทั่วประเทศครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ต้องมีค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่มขึ้นเด้อครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิอธิบายพอสังเขปให้ทราบกันครับ ที่เห็นยืนอยู่หน้าวิดีโอนี่เป็นงัวลูกคอกของพี่น้องพวกผมเองครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แล้วก็แม่ท้องอีก 2 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ 4 เดือนกว่าสิเข้า 5 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่เครื่องดำจ่ายลูกแดงนะครับพี่น้องครับ ลูกตัวที่สามในท้องนะครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวราคาที่ถูกไปเลี้ยง บ่ควรพลาดคลิปนี้ครับ ผมขายแบบแบ่งปันครับ เอาไปในราคาแค่ 18,000 บาทนะครับ ฟังบ่ผิดครับ 18,000 บาท บริการส่งฟรี 200 กิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ งัวเฮานี่ไปลงรถฮอดบ้านฮอดซองฮอดมือพี่น้อง โดยปลอดภัย เฮาก็จั่งนับเงินจ่ายกันหน้าบ้านนะครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง เบอร์โทรศัพท์ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ ที่เห็นอยู่นี่คอกมันจื้นครับพี่น้องครับ เนื่องด้วยหน้าฝน ปกติงัวก็เป็นสีเม็ดข้าวเปลือกแล้วครับ งัวโบดครบเครื่องเลยครับพี่น้องครับ งัวโบดครบเครื่อง ความสูงแม่ก็อยู่ 135 บวกลบ 2 ครับ นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นครับ เห็นมันจะชัด ซื้อ 2 ได้ 3 ครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยง รอกินน้องได้เลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ กฎกติกาทางคอกก็เช่นเดิมครับ อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจครับพี่น้องครับ มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ ก็จงโทรมาหาผมก่อนที่ซื้อ ปรึกษากันในครัวเรือนเฮาครับพี่น้องครับ พ่อแม่ลูกเมียปรึกษากัน ผัวเมียปรึกษากัน เห็นดีนำกันก็จั่งค่อยซื้อได้ครับพี่น้องครับ ถ้าบ่เห็นดีนำกันนี่อย่าซื้อไปเด็ดขาดครับ ซื้อไปแล้วกินข้าวนำกันบ่แซ่บแน่นอนครับ ผู้ผัวมักผู้เมียบ่มักนี่อย่าซื้อ ผู้ผัวมักผู้เมียบ่มักอย่าซื้อครับ ถ้ามักนำกันซื้อเลยครับพี่น้องครับ แม่นสิถืกสิแพง ถ้ามักนำกัน ว่าแต่มักนำกันนี่ซื้อไปก็บ่มีปัญหาครับ นี่ครับ เบิ่งชัดๆครับ เหลี่ยมโตดีครับพี่น้องครับ แค่ 18,000 บาทเด้อครับ นานๆมาทีครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่ท้อง 2 เดือน ลูกที่สามในท้องครับ แม่โบดครบเครื่อง ลูกสาวโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ นี่ครับ ราคาขายเลยเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมถ้าเปิดเพื่อต่อพ่อแม่พี่น้องก็บ่อยากเข้ามาเบิ่งคลิปว่ามันแพงครับ อันนี้เปิดหม่องขายเลยครับ เหลี่ยมโตดีๆครับพี่น้องครับ บ่ต้องไปคิดยากนำเขามันครับพี่น้องครับ นี่ครับ บักเขาลูกตัวที่สามครับ เห็นคลิปเราโทรมาเลยครับจะได้พลาดครับพี่น้องครับแต่ชิดโดนนี่ พลาดเลยครับงัวทรงนี่ราคานี่ซื้อ2ได้3ครับย้ำครับพี่น้องครับ นี่ครับแค่18,000 บาทนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไทยคลิปที่หนึ่งครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่น้อง FC ทั่วประเทศได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามลูกในบ้านหวานในสวนนั้นนะครับพี่น้องครับที่สร้างสรรค์ผลงานโดยบ่มีคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจ บ่เข้าใจประการใดสงสัยประการใดก็โทรหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ